บ้านนาแชร์ข่าวสวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ เคาะแล้วใช้บัตรประชาชนแทนบัตรคนจนรอบใหม่ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆทุกวันนะคะ นายสันติเคาะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ พร้อมสั่งสสค.เร่งพิจารณาวงเงินรายได้ครัวเรือนที่จะนำมาใช้คำนวณรับสิทธิ์ เบื้องต้นไม่เกิน 200,000 บาท กำชับทุกฝ่ายเร่งทำงาน หวังมอบให้เป็นของขวัญประชาชนปีใหม่นี้นะคะ นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจรากฐานและสังคม ว่าในการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั้น ที่ประชุมมีมติเห็นชอบให้ใช้บัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชน ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปพิจารณาหลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆให้รอบคอบอีกครั้ง เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยให้ตรงจุดมากที่สุด โดยเบื้องต้นได้กำหนดเกณฑ์รายได้ของครัวเรือนที่จะนำมาคำนวณสิทธิ์คือไม่เกิน 200,000 บาทต่อปี จากเดิมที่ใช้เพียงรายได้ส่วนบุคคลไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะคะ โดยยกตัวอย่างการคำนวณรายได้ครอบครัวคือสามีมีรายได้ 150,000 บาท ภรรยามีรายได้ 50,000 บาท เมื่อนำมารวมกันแล้วจะเท่ากับ 200,000 บาทต่อปี ถือว่าไม่เข้าเกณฑ์ แต่หากครอบครัวนั้นมีลูกอายุต่ำกว่า 18 ปี 1 คน เมื่อนำรายได้ของสามีและภรรยามารวมกันคือ 200,000 บาท แล้วหารด้วย 3 คือพ่อแม่ลูก จะทำให้เหลือรายได้ตกคนละ 66,666 บาทต่อปี จะถือว่าภรรยาเข้าเกณฑ์เป็นผู้รับสิทธิ์บัตรคนจน ขณะที่สามีหรือพ่อจะถือว่ารายได้นั้นเกินเกณฑ์ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ และลูกซึ่งยังอายุต่ำกว่า 18 ปี จึงถือว่าทั้งสองคนไม่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับสิทธิ์ เรามีความตั้งใจอยากให้แล้วเสร็จภายในปีนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน ซึ่งที่ประชุมได้ให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังไปตรวจสอบหลักเกณฑ์และข้อจำกัดต่างๆ ตามข้อเสนอแนะของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แล้วมาหารือร่วมกันอีกครั้งหากได้ข้อสรุป หากได้ข้อสรุปจะเสนอคณะรัฐมนตรีโดยเร็วที่สุดนะคะ ขณะที่คุณสมบัติผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิม คือเป็นผู้มีสัญชาติไทย อายุไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ มีรายได้ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงินได้แก่เงินฝากธนาคาร สลากออมสิน สลากธกส.พันธบัตร ตราสารหนี้ รวมทั้งสิ้นไม่เกิน 100,000 บาท ขณะเดียวกันต้องไม่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ ตามกฎหมาย ถ้าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์บ้านพร้อมที่ดิน จะต้องมีบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน 25 ตารางวา ส่วนห้องชุดต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 35 ตารางเมตร ส่วนกรณีเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรจะต้องมีที่ดินไม่เกิน 10 ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรต้องมีพื้นที่ไม่เกิน 1 ไร่นะคะ